สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่กับ ทีมงานในหน้ารงครับ แกะมาใหม่ป้ายแดงเลยครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ป้ายแดงเลย โอ้ปีนี้นี่ ในหน้ารงเขาออกรถเองเลยครับ แกะมาป้ายแดงงานแรกตักแรกครับ เครื่องยนต์ สี่ เจ เจ นะ Isuzu ของใหม่ของใหม่ ชื่อทีมงานนี่นะจะชื่อ วิยาโคจสารนะ เป็นชื่อทีมงานใหม่ทีมงานน้องใหม่ของอำเภอศรีนรงค์ครับ นี่ ลงงานแรกเลยประเดิมน่าจะขุดสระครับขยายสระเก่า นี่เลย เออ ค่าตัวสามล้านห้าครับ ตักแรกเลย ขยายสระเก่าครับ โอ้บุงกีส สีถลอกวันนี้แหละ <laughs> ทรงบุงกีก็จะแตกต่างจาก รุ่นแปดนะ ทรงก็จะออกแบบทรงมาใหม่ครับ แต่ก็ไม่ต่างกันมาก อือ นิ่มๆครับรถใหม่เพิ่งแต่ เส้นมาครับเส้นเมื่อเช้าครับ แต่คือรถนี้คือออกมาได้สองวันแล้วแหละ แล้วก็เพิ่งลุยงานวันนี้เป็นวันแรกครับ ทีมงานน้องใหม่ของศรีนรงค์ครับ เมื่อก่อนเป็นนายหน้าทุกวันนี้เป็นเท่าแก่แล้วครับ อืม วันนี้ก็เสียบุตรก็มาวิ่งด้วยนะ นี่รถรอรถรอ มาจากดงรักเลย อ่ะเดี๋ยวขุดคูออกก่อนครับ นานๆทีครับได้เจอรถป้ายแดง ตักแรกมันหมานครับ พี่ร็อกพี่ร็อก นี่ ขอแสดงความยินดีครับ เท่าแก่รง น่าจะเป็นงานเที่ยวครับ จัดเบาๆก่อนช่วงแรกๆ เออนี่แหละของใหม่ ไป เที่ยวแรกครับ เสียงเครื่องนิ่มๆครับรถใหม่ เครื่องยนต์ Isuzu สี่ เจ เจ สี่สูบครับ ตัวใหม่ล่าสุดของ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ เลย เอาเสียวุฒิเสียวุฒิ มาร่วมแจมด้วยครับวันนี้ครับ เดี๋ยวจะล้วงดูปลาไหลครับน่าจะมีปลาไหลนะ สระเก่าไม่น่าพลาดครับ เต็มเรียบร้อย งานเที่ยวก็ประมาณนี้ครับ โอ้พี่ร็อกพี่ร็อกเสียวุ้นครับ รถร่วมจาก ธนพลครับ อันนี้ที่เสียงที่ได้ยินนี้น่าจะเป็นเสียงเอ่อ สีนะ สีที่ว่ามันเกิดการเสียดสีของสีใหม่อ่ะแล้วจะมีเสียงปกติครับรถใหม่ เดี๋ยวขุดอีกวันสองวันเสียงก็จะหายครับ ทุกคันครับเสียงจะดังทุกคันแบบนี้ครับ เนี่ย จะมี สีที่ว่า ตรงสลักอ่ะ เราจะเกิดการมีมีเสียงเสียงเสียดสีเนี่ยแบบนี้ครับเนี่ย ดังทุกคันครับรถใหม่ ไป ก็วิ่งกันสามคันครับ ช่วงแรกๆก็รถ ประจำทีมงานยังไม่มีนะก็ยังรับรถอยู่ครับยังรับรถมาวิ่งอยู่ ล้มต้นไม้ครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นว่านะ เป็นต้นว่าครับ เอา อือ เอาดึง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  ต้นว่า